นะที่ โค้ชวิเชียรนะครับครูไดมอนด์ของเราเนาะโค้ชยอรอนะครับครอบครัวสุวรรณประทีปนะครับก็ได้ โอ้ทำพิธีเปิด
แม่
Home Based Business นะครับ สมุทรปราการนั่นเองนะครับ แล้วก็โอ้สถานที่
เอามายืนกับบอสตรงนี้
สวยงามมากเลยนะครับแล้วก็วันนี้แขกเหรื่อทั้งหลายก็
เอายืนตรงนี้แหละ
เพื่อนฝูงสมาชิกก็มาร่วมเป็นเกียรติเนาะ
ไม่สวย
ใน
ไม่สวยอ่ะไปทางนู้นก็ได้
พิธีเปิดครั้งนี้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นโมเดลนะฮะที่เราจะเริ่มต้นนะฮะทำให้นึกถึงเฟสหนึ่งเลยนะฮะ เฟสหนึ่งเนี่ยผมต้องเดินทางไปเปิดเนี่ยครับ Home Based Business เนี่ยโอ้แทบทุกจังหวัดเลยเนาะแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นผู้นำอย่างแท้จริงเลยเนาะที่แบบตัดสินใจแล้วก็นำร่องเลยนะครับ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี นะให้กับ สมาชิกผู้นำทั้งหลายที่จะเอาไปใช้กัน ในต่อจากนี้ไปเนาะเพราะฉะนั้นถ้าต่อไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นธรรมเนียมเนาะถ้ามีการเปิด Home Based Business จังหวัดไหนจังหวัดไหนเนี่ยผมก็จะได้ไปร่วมได้ด้วยเนาะนะครับ ก็ขอให้นะครับ โค้ชวิเชียรนะครับโค้ชยลอและสุวรรณประทีปนะครับและทีมงานทั้งหมดครับจงประสบความสำเร็จเนาะเจริญรุ่งเรืองนะครับร่ำรวยเงินทองครับนะทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมานะครับ แล้วก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ จงไปในทางที่ดีตลอดเวลาเลยนะครับ
แม่นิดนึงแม่นิดนึง
ขอให้ร่ำรวย แล้วก็ สมหวังอย่างที่ตั้งใจไว้นะคะ
ข่าวไดมอนด์
ไปเป็นแบบยูนิคอร์กันเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับวันนี้ท่านประธานก็มาเยี่ยมเราเดี๋ยวเชิญท่านประธานนั่งข้างในนะเย็นๆแล้วประธานเลือกอาหารได้เลยนะครับเลือกอาหาร สั่งมาแล้วสั่งมาแล้วโอเค เดี๋ยวเขาถ่ายเขาถ่ายก็ได้เราไม่รีบไปไหนใส่เข้ามาได้ครับใส่เข้ามา โอเคนะครับอันนี้บ้านนะครับ บ้านกัลยาณมิตร <laughs> บ้านกัลยาณมิตร ครับ อันนี้บรรยากาศนะครับ ถ่ายรูปมา นางงาม Action โอเค สองสาว
วัยใกล้เคียง
โอ้โหสวยมาก มาหันหน้ามา โอเค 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 อ่ะ โอเค มาพี่เล็กมา เนาะสามคนหน่อย อ่ะแค่นั้นแหละ อ่ะครับบอสถ่ายกับแม่อ่ะถ่ายกับแม่ อ่ะ หน้าสวยๆนะ มาโอเค ข้างหลังข้างหลัง อ่ะหาข้าวกินก่อน โอเค เอาแผนกนี้มา เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะมอง โอเค อ่ะฝั่งนี้ โอเค อ่ะ มุมนี้มุมนี้ เปิดแมทเปิดแมทอ่ะพี่เล็ก โอเค